สวัสดี วันนี้เราอยู่กันในเกม Uma Musume นั่นเองครับ ซึ่งจากปกคลิปเนี่ยเราก็ได้รู้กันแล้วนะว่า หากเราได้ Oguri Cap ชุดคริสต์มาสหรือ Oguri Cap กินไก่ตันเนี่ย คลิปนี้จะจบทันที โดยเพื่อไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะมาและ roll แรก ขอดีหน่อยเด้อคุณทัศนา เฟวริสตาร์ว่ะ เฮ้ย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  ไม่โป๊ะเลย อ่ามาแล้ว อ่ากาสวันเดอร์ อ่ะอ่ะกาสวันเดอร์อีกแล้วเหรออ๋ออันนี้ฮารุอ่า ปากชิน อืมอืม อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่า อ่าไม่เป็นไรครับ roll แรก roll สิบ roll แรกก็ประมาณนี้แหละเออ อืมฮึอืม อีซิสมาไหม อ่าไม่มี เฟเวอริสไตล์แล้ว อ่ะฮะกาสวันเดอร์ อีกแล้วเหรอ อ่าโอเคมา อ่าไดวะ อ่าก็ยังชิวๆนี่ก็ปกติดีนี่เออ ไม่ไม่โป๊ะเลยเหรอเดี๋ยวนะ อืม ยี่สิบโลแรกก็ประมาณนี้แหละมั้งเออ มามาอีกรอบหนึ่ง อ่า ลุงไหมลุงไหมจะลุงไหมไม่ลุง โอเควัดก้าอ่า โอเค ฮะกาสวันเดอร์อีกแล้วเหรอ เอวินนิ่งบักชิน ตัวสุดท้าย ยังไหมยัง อีกแล้วเหรอ โลที่สี่สิบครับ อืม ลองซาโอ้ ยังไม่เห็นผอมาเปิดประตูให้เลยอ่ะ อย่ารีบๆกดละ ยังไม่ออก เอาอีกรอบนึงอ่ะ มันจะร้อยหนึ่งแล้วนะเฮ้ย ไปเกมออกให้ผมเถอะไหวละผม ยังต้องเก็บไปตู้ต่อไปด้วยเนี่ย เร็วๆขอหน่อย skip นะ ยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ยจะหกจะเจ็ดแล้วนะ ออกเถอะ มีแค่สามหมื่นอย่าไปเปิดตู้ต่อไป ยังยังเอ้ยเอา
みんなを楽しませる奇跡を
ตัวดีนะแต่
届けよう。
ยังไม่ใช่ตอนนี้อ่ะ ฟูจิที่สกิโอ้ เย่เย่เย่ อืม หลุดเลทเอาอีกแล้วการ์ดมึง ปิดท้ายอีกแล้วเหรอ ออกเถอะออกเถอะ ถ้าได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ขอตัวแรกได้ไหม ได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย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 
メリークリスマス。
ไม่ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยโอ้โหกรี
君と願いを叶えに来た。